เหมาสูงค่ะ
โอมูชูเปอร์
สวัสดีค่ะน้องหมิวค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ พบกันเดือนกันยายนนะคะ กับกิจกรรมสร้างฝันสร้างคิดนะคะ
ค่ะ สร้างฝันสร้างคิดค่ะ
วันนี้เรามากันในภาษากะเหรี่ยงนะคะเกี่ยวกับประโยคที่เราจะไปจ่ายตลาดกันนะคะ
ใช่ค่ะ ตลาดใช่ค่ะ
มีคำไหนที่ประโยคไหนที่น่าสนใจบ้างเราพร้อมแล้วไปชมกันเลยดีไหมคะ
ค่ะ
ปกติน้องหมิวไปจ่ายตลาดไหมคะ
ไปค่ะ
แล้วก็ที่ตลาดแม่ฮ่องสอนนี้จะมีกะเหรี่ยงอยู่บ้างไหมคะ
เท่า
มี
ก็
ก็มีอยู่บ้างเนาะรวมถึง
ใช่ค่ะ
ต่างอำเภอใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเรามีโอกาสไปเนาะไม่ว่าจะเป็นที่ปางมะผ้าที่ปายเนาะ
ใช่ค่ะ
เส้นขุนยวมแม่ลาน้อยแม่เสลียงอะไรก็มีหมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะมีหมดเลยค่ะ
ค่ะ ก็เราก็จะต้องเตรียมประโยคที่สำคัญสำคัญเอาไว้นะคะ เผื่อว่าเวลาเราไปซื้อของ เราก็จะได้ต่อราคาแม่ค้าได้นะคะ เผื่อว่าเขาจะใจดีลดให้เรานะคะ สมมุติว่าเราจะไปซื้อของค่ะ เป็นภาษากะเหรี่ยงนะคะ
ค่ะ
เราไปถึงปุ๊บแม่ค้าเจอหน้าเราปุ๊บแม่ค้าจะถามประโยคแรกเลยค่ะ
ค่ะ
ซื้ออะไรดีคะ
ค่ะแม่ค้าก็จะถามว่าหนึ่งสักคีจะล้อ
ค่ะ
ค่ะ
อีกรอบสิคะ
หนึ่งสักคีจะล้อค่ะ
ค่ะ ถ้าเราได้ยินประโยคนี้นะคะ แสดงว่าเขากำลังถามเราอยู่นะคะ ว่าเราจะซื้ออะไรดี
ค่ะ
สมมุติว่าเราอยากจะซื้อผักกาด เราก็ถามเขาค่ะ ผักกาดมีไหมคะ
ค่ะสบัดดออัว
ค่ะ
ค่ะสบัดดออัวนะคะ
ค่ะ แล้วถ้าเกิดเขาบอกว่ามีนะ มีผักกาดนะ อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เขาก็จะถามเราว่าเอาเท่าไหร่
เอาเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
หนึ่งสักคีเปล้อ
อะไรนะคะ
ค่ะ หนึ่งสักคีดีล้ออย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเราก็อาจจะชูขึ้นมาค่ะ เอาผักกาด2มัด เอาผักกาด2มัดค่ะ
สองมัดค่ะก็เราก็จะถามว่าคีสบัดดอคีดอค่ะ
ค่ะ ขี้ดอก
ค่ะคีดอก็คือสองมัด
ขี้ดอกคือ 2มัดนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ เราก็จะถามเขาต่ออีกนะคะว่าลดได้ไหม นี่สำคัญนะคะ
ค่ะ
ลดได้ไหม
ค่ะลดได้ไหมหนึ่งลอเซียอย่างเงี้ยค่ะหนึ่งลอเซียอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วเขาก็จะบอกว่า ลดได้
ค่ะ
ลดได้
ลอเซียอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
รอเซจากเดิมราคามัดละ10บาท มัดละ10บาท
มัดละ10 บาทก็เขาก็จะบอกว่าตึดอตึดอติชีนะตึดอติชีคีดอติชีแซบาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ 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 ก็คือว่า2มัดจริงๆต้อง20แต่ลดเหลือ15 บาท
ใช่ค่ะ 15 บาทใช่ค่ะ
15 บาทคือคำว่า
ติชีแซบาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อีกรอบหนึ่งสิคะ
ติชีแซบาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแต่คำที่เราต้องจำให้แม่นเลยถามว่าลดได้ไหม
ค่ะ
ก็เป็นประโยคที่สำคัญนะคะ เผื่อว่าเราเอาไปไว้ใช้ซื้อของนะคะ เราก็จะได้พูดคุยสื่อสารกับแม่ค้าได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจะได้ส่วนลดเยอะหน่อยค่ะ
ค่ะ เป็นเสน่ห์ในการซื้อของนะคะถ้าเรารู้ภาษาของเขานะคะ
ใช่ค่ะ
ก็คิดว่าเป็นประโยคง่ายๆเนาะ แล้วก็โอกาสหน้าเดี๋ยวเราก็จะได้มาฝึกประโยคอื่นๆในสถานการณ์อื่นๆกันเพิ่มเติมนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมติดตามชมเรานะคะทาง Facebook ค่ะ
MHSICT Fanpage นะคะ หรือค้นหาอุทยานการเรียนรู้แม่ฮ่องสอนค่ะ
หรือทาง YouTube ค่ะ MHSICT อุทยานการเรียนรู้แม่ฮ่องสอนนะคะ แล้วยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจที่จะส่งมาถึงพวกเรานะคะ
ไลค์กดแชร์นะคะ
ทีมงานแล้วก็ให้ได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พบกันใหม่นะคะในวันเสาร์ถัดๆไปค่ะสำหรับวันนี้ลาก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ